ในเกมนี้เราจะมีการ์ดทั้งหมด 5 ประเภท ได้แก่ การ์ดมนุษย์ การ์ดพืช การ์ดสัตว์กินพืช การ์ดสัตว์กินเนื้อ และการ์ดสัตว์กินพืชและเนื้อ ซึ่งในการ์ดแต่ละประเภทจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างการ์ดพืช การ์ดไข่เน่าและการ์ดลำไย น้องๆสังเกตด้านข้าง จะมีสัญลักษณ์เรียงกันอยู่ทั้งหมด 4 ช่อง โดย 3 ช่องบนจะเป็นประเภทของการ์ด การ์ดทั้ง2ใบอยู่ในกลุ่มของพืช ประเภทพืชไม้ยืนต้น ในเกมนี้เราจะเรียกสั้นๆว่าต้นไม้ โดยจะแบ่งเป็นต้นไม้ที่คนปลูก และต้นไม้ธรรมชาติ โดยการ์ดไข่เน่าจะอยู่ในประเภทต้นไม้ธรรมชาติ และการ์ดลำไยจะอยู่ในประเภทต้นไม้ที่คนปลูก ช่องที่ 3 จะเป็นคะแนนของการ์ด จะเห็นว่าการ์ดพืชทุกใบมี 1 คะแนน และด้านล่างสุดจะเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดพลังงานให้กับการ์ดนั้นๆได้ หรือแหล่งอาหารที่เขาสามารถกินได้นั่นเอง ในการ์ดพืชทุกใบจะเป็นสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ แปลว่าพืชสามารถอยู่ได้โดยการสังเคราะห์ด้วยแสง ดังนั้นผู้เล่นสามารถวางการ์ดพืชได้เลย โดยไม่ต้องเชื่อมกับการ์ดใดๆก็ได้ ต่อไปเรามาดูการ์ดสัตว์กันบ้าง ยกตัวอย่างการ์ดไก่ การ์ดไก่เป็นสัตว์ไซส์ M อยู่ในประเภทสัตว์ปีกที่มนุษย์เลี้ยง ในเกมจะเรียกสั้นๆว่า นกที่คนเลี้ยง มี 4 คะแนน และแหล่งอาหารคือพืชและสัตว์ไซส์ S การ์ดกระทิง มีมงกุฎ ซึ่งหากการ์ดใดมีมงกุฎ แปลว่าการ์ดใบนั้นอยู่ในประเภทสัตว์ที่ไม่ถูกล่าโดยสิ่งมีชีวิตอื่น หรือง่ายๆก็คือการ์ดใดที่มีมงกุฎจะไม่ถูกมนุษย์หรือสัตว์อื่นกินเป็นอาหาร และจะไม่สามารถกินกันเองได้ การ์ดกระทิงมีช้างสีเขียว ซึ่งหมายถึงการ์ดใบนี้อยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือเรียกสั้นๆว่าช้างธรรมชาติ มีคะแนน 10 คะแนน และแหล่งอาหารคือพืชเพียงอย่างเดียว จุดสำคัญคือ เกมนี้เราจะมีประเภทพืชและสัตว์ ที่เรียกแทนกันสั้นๆดังนี้ ช้าง นก กบ แมลง ธรรมชาติ ช้าง นก กบ แมลงที่คนเลี้ยง ต้นไม้ ดอกไม้ ธรรมชาติ และต้นไม้ดอกไม้ที่คนปลูก สุดท้าย ลูกศรแทนการถ่ายทอดพลังงาน จากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง โดยหัวลูกศรจะหันไปทางผู้ล่าเสมอ นี่เป็นตัวอย่างการสร้างสายใยอาหาร ในสายใยอาหารนี้จะเห็นว่าการ์ดมนุษย์กินเหยี่ยวรุ้งเป็นอาหาร เพราะว่าการ์ดมนุษย์ตรงด้านล่างมีคำว่า all หมายความว่ามนุษย์สามารถกินสิ่งมีชีวิตได้ทุกอย่าง ยกเว้นการ์ดสัตว์ที่มีสัญลักษณ์มงกุฎ ต่อมาการ์ดเหยี่ยวรุ้งกินสัตว์ไซส์ M และ S เป็นอาหาร ก็คือการ์ดไก่ที่เป็นสัตว์ไซส์ M และการ์ดไก่กินพืชและสัตว์ไซส์ S เป็นอาหาร การ์ดไก่จึงสามารถกินพืชได้ และการ์ดหมาเป็นสัตว์ไซส์ L กินสัตว์ไซส์ M เป็นอาหาร จึงสามารถกินไก่ได้เช่นกัน ในแต่ละรอบผู้เล่นจะได้เลือกการ์ดสัตว์คนละ 3 ใบ และจะได้รับแต้มคนละ 6 แต้ม โดยแต้มนี้สามารถไปแลกการ์ดพืชหรือลูกศร โดยการ์ดพืชหรือลูกศรจะมีค่าเท่ากับ 1 แต้มเสมอ และในทุกรอบผู้เล่นสามารถเลือกเก็บการ์ดสัตว์ได้ 1 ใบเท่านั้น โดยการ์ดสัตว์ การ์ดพืชและลูกศร เก็บรวมกันได้ไม่เกิน 6 ชิ้น โดยแต้มที่ได้รับ 6 แต้ม จะลดตามจำนวนที่เก็บเช่นกัน ยกตัวอย่างในรอบที่ 2 ผู้เล่นเลือกเก็บการ์ดสัตว์ 1 ใบ และลูกศร 1 อัน เพื่อลงในรอบถัดไป จะส่งผลให้ในรอบถัดไป ผู้เล่นจะได้รับแต้มแค่ 4 แต้มสำหรับแลกการ์ดพืชและลูกศร